คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่าอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ เดี๋ยวไปดูว่า เราจะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม สวยไหลไปลูกไหลไป K1 ครับ ไม้แรกท่านผู้ชมลุยไปเลยนะ 750 ต้องมาแล้วล่ะท่านผู้ชมไม้นี้ต้องมาแล้วล่ะ ขอสวยๆแจ่มๆทีนะครับ ตรงฟ้ามาก่อนจังหวะนี้โบกเข้าไป คิวเต็มจอนี่ม้วนเดียวเอาให้จบ A แถว1ครับ A แถว1ลองกลองแถว1ได้อยู่นะ ติดตามมาเป็น Q นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ติดตามมาเป็น J กับ A โป๊ะเข้าให้ครับไม้เดียวจอดเลย ไม้เดียวแตก เหลือจะเชื่อท่านผู้ชม K แถว3ได้อยู่นะ นั่นแหละ Q แถว1ครับ8ทีแค่นั้น ต้องปังๆแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องปังๆแล้วล่ะ นาเด็กครับ สวย จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมโบกเข้ามา สวยงามนะครับท่านผู้ชม J แถว1มา ไม่มีเลยครับท่านผู้ชมเหลือ6ทีแค่นั้น กลองได้อยู่ ลุยไหมรองเท้าแถว1 5เปิด ได้ K ครับ J2 ไม่ได้4ทีแค่นั้น3ทีครับ ยังได้ธงฟ้าอยู่นะ โบกสเต็มจอไหมลูกพ่อ โบกไปครับท่านผู้ชมอ๋อ Q กับ K กลองแถว1 J แถว1สวย ไหลต่อปะ2เปิดแค่นั้น หน้าเด็กแถว3 K แถว3ครับ โอเคอ่ะแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ